Thai Swiss Family สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนค่ะ เนื่องจากว่าเรามีความฝันอยากจะปลูกผักผลไม้ปลอดสารเคมีทำเกษตรอินทรีย์ เราเลยต้องลงมือทำค่ะ ต้นกล้วยต้นนี้พี่ชายเราปลูกให้นะคะ สวยมากๆ ดูสิคะ น้องน่าจะเครือใหญ่มากๆเลย เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แผนของเราวันนี้ก็คือพาน้องหมู3ตัวมาอยู่ที่ฟาร์มค่ะ จุดประสงค์ในการเลี้ยงหมูในครั้งนี้นะคะ เราต้องการหลักๆคือขี้หมูค่ะ หนุ่มเสื้อสีฟ้าคนนี้พี่ชายเราเองจ้า ต้องการเล้าหมูเล้าไก่ สั่งไปพี่จัดให้ พี่ๆเขามาทำเล้าหมูเล้าไก่วันนี้ให้เสร็จภายในวันเดียวเลยค่ะ มาจากสกลเลยนะคะ มาทำเล้าหมูเล้าไก่ให้น้องที่อุดร ขอบคุณค่ะ วันนี้แดดร้อนมากๆ แดดร้อนจริงๆค่ะวันนี้ ทุกคนสู้ๆนะคะ พี่เขาค่อยๆทำกันไปนะคะ ไม่ได้รีบ แต่ก็ทำไม่ได้หยุดเลยทีเดียว ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เริ่มมุงหลังคาแล้ว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ สาวๆก็มานั่งให้กำลังใจกันด้วย มองไปมองมา น่ารักไหมล่ะคะทุกคน ตะมุตะมิใช่ไหมล่ะ วันนี้เราพาน้องหมูมาอยู่ด้วย3ตัวนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเล้าใหญ่อะไรมากมายนะ ทำแค่ให้น้องอยู่ได้ก็พอค่ะ ใกล้ถึงเวลาพาน้องหมูเข้าเล้าแล้วนะคะ น้องหมูก็คงดีใจเพราะอยู่ในกรงเล็กๆนี่มาทั้งวันแล้ว อ่ะพี่ๆช่วยกันค่ะ เอายกดีๆ ดีๆค่ะดีๆ อย่างนั้นแหละพี่ อย่างนั้นแหละ ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ อ่ะ อ้ายแกะเลย แกะออกเลยค่ะ ให้น้องหมูออกมาดูคอกใหม่สิ อันที่จริงวันนี้ต้องมีน้องหมูมา4ตัวนะคะ เป็นน้องหมูของพี่ชายเราเอง แต่ว่าตัวที่4น้องวิ่งหนีออกจากคอกไปค่ะ พี่ไม่สามารถจับน้องหมูกลับมาได้ ก็เลยเอามาให้เราได้แค่3ตัวนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดออกเลยค่ะ อ้าว ไอเด็กขี้ดื้อของเรานี่เอง น้องไนท์ออกไปเลย ออกไปเลย เดี๋ยวหมูกัดตูด นี่เป็นน้องหมู3ตัวแรกเลยนะคะ ที่เรานำมาเลี้ยง ขอให้น้องหมูอยู่ดีกินดี ขี้เยอะๆ เอามาทำปุ๋ยเด้อ อ่ะ อ้าย แกะเสร็จยังอ้าย แกะเสร็จเถอะ น้องหมูอยากออกจากกรงแล้วจ้า ถึงเวลาแล้ว ออกมาลูกออกมา ออกมา อย่างนั้นแหละ โดนเทเลยเห็นไหม ไม่ออกสักที เอาละค่ะ ตอนนี้น้องหมูก็ได้ออกมาจากกรงแล้ว เราอยากจะบอกว่าขนาดแกลบนะคะที่ใส่ในคอกหมู พี่ชายเรายังขนขึ้นรถมาจากสกลให้เลย ใจดีไหมล่ะคะ โอ้ยน้องไนท์หยุดเลยหยุดเลย จะหยอกหมูทำไมล่ะเนี่ย ไอเด็กขี้ดื้อ มามามาน้องไนท์ออกมาลูกออกมา เสร็จภารกิจแล้ว ออกมาออกมาออกมา กัดสักทีดีไหมเนี่ย กัดสักทีนี้ หมูกัดสักทีสิลูก เพื่อให้น้องหมูนะคะ ได้คลายกังวลไปบ้าง เราก็เอาต้นกล้วยมาสับสับสับนะคะ ให้น้องหมูกินนะคะ ลูกกิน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  กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำ น้องหมู3ตัวนี้ก็ค่อนข้างเชื่องนะคะ ไม่ได้ดื้ออะไรมาก ตัดภาพไปที่ one month later
จังสี่ทหาร
<laughs> ดูค่ะ
โอ้ยท้องสิบ่แตกแล้วนะ
บอกเลยว่า น้องหมูท้องจะแตก น้องหมูก็กินเก่ง คุณยายก็ให้อาหารเก่ง สุดท้ายนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Thai Swiss Family ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Thai Swiss Family ช่อง YouTube เล็กๆของครอบครัวเรา เราหวังว่าช่องนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์สาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่ทำเกษตรอินทรีย์มาก่อนหน้านี้แล้ว สามารถเขียนใต้คอมเมนต์แนะนำวิธีในการทำเกษตรอินทรีย์ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูก็สามารถแนะนำกันมาได้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณการสนับสนุนทั้งการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเราจะให้ดู หมูหลุดจากคอก หมูหลุดจากคอกออกมาค่ะ ดู